วันดีนี่ม้าเองนะวันนี้ม้าพาชาวเกษียณสำราญของเราเนี่ยนะมาชมบ้านพี่คัดเลยนะเนื่องจากที่ม้าเนี่ยไปบ้านพี่โค้ดเปิดบ้านพี่โค้ดมาแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เลยนะว่าเอ๊ะบ้านพี่คัดเป็นยังไงวันนี้ม้าจะพาไปดูซิว่ามีอะไรบ้านพี่คัดมีอะไรน่าสนใจมาเข้ามาดูเลย บ้านหลังนี้พี่คัดเขาจะเน้นเรื่องที่จอดรถมากเลยนะมากกว่าตัวบ้านสังเกตไหมบ้านเขาจะไม่ใหญ่มากก่อนจะออกไปคอนเสิร์ตเนี่ยที่นี่จะเป็นที่พักจอดรถแล้วก็นั่งคุยกันนั่งมีกิจกรรมกันนะเพราะที่จอดรถเขานับแล้วจากในวงเขาก็ประมาณเจ็ดคันให้ทุกคนเวลามาจะได้ไม่ต้องอู้ตายไปโบกกันไปโบกกันมาโซนแรกนะที่มาจะพามาเนี่ยมาชมคุณมันนี่ของ mama ก่อนนะเนี่ยคนเราเรียกว่าบ้านนี้อะไรยังไม่รู้นะแต่เวลาถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองชื่อมันนี่มันนี่มันนี่นี่แหละต้นพี่คัดชื่อมันนี่พี่คัดเขาเป็นคนไปดูกับสถาปนิกแถวปทุมแล้วก็ลากรถเลยมาวันที่มาเนี่ยลากรถมาไม่ใช่ปลูกตั้งแต่เล็กนะปลูกต้นโตมาแล้วเงี้ย คือต้นไม้พวกนี้นะมันเหมาะกับบ้านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบ้าน modern เพราะว่า modern เนี่ยมันรูปทรงแล้วเป็นเหล็กนี่มันอาจจะแข็งพอเวลามันมีต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าบ้านมัน soft ลงแล้วก็ดูดีเดินไปดูที่ส่วนต่อไปส่วนที่ม้าชอบที่สุดเลยนะเนี่ยแหมคิดถึงชาวเกษียณสำราญเลยจะมาทำไอเดียผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างนี้ พี่คัดฟังก็คงจะโกรธมาเลยนะโอ้เห็นบ้านเขาเป็นผักบุ้งไฟแดงไปแล้วหรือว่าเป็นอะไรไข่เจียวถ้าทำมานอกบ้านมันจะไฟมันจะแรงเลยพอไฟแรงเนี่ยทำให้อาหารมันอร่อยเนี่ยมุมนี้มาชอบมากเลยแล้วมีแดดส่องเข้ามาเนี่ย
mama จริงๆบ้านพี่คัทก็เหมาะกับปาร์ตี้บาร์บีคิวเหมือนกันนะ
เนี่ยใช่เลยนะหรือว่าวันนี้เราจะจัดงานปาร์ตี้บาร์บีคิวดี
เทปหน้าเราปาร์ตี้บาร์บีคิวกันไหม
เอาดีเลยนะเนี่ยสถานที่ที่จอดรถเนี่ยตอนนี้ เราเอาที่เขาจอดรถเนี่ยมาเป็นบาร์บีคิวเลยนะเดี๋ยวคราวหน้าพาไปคราวหน้าพาไป นี่เข้ามานี่ไงบ้านพี่คัท เวลานั่งคุยกับพี่คัทนี่จะนั่งโซฟานี้นะพอเข้ามาในบ้านนี้ความรู้สึกผมกับบ้านเนี่ยร่มรื่นเวลานั่งคุยกันแม่ลูกแล้วมีอะไรปรึกษากันเนี่ยนั่งโต๊ะนี้เนี่ยสบายมากเลยเนี่ยเดี๋ยวทำ stand-in พี่คัทตรงนี้เลยนะคัทเป็นไงบ้างช่วงนี้ฮะ อ๋อเหรออ๋อประมาณนั้นอะไรประมาณนี้ <coughs> เจ็บคอนี่นี่บ้านไฮเทคนี่ นี่ไงไม่ใช่เจ็บคอนะอยากโชว์บ้านพี่คัทนี่ไม่ได้ตู้เย็นอย่างเดียวลำโพงอ่าเสียงขึ้นเลยตือดือตือดือเห็นไหมไฮเทคคือคนเราเนี่ยบางทีเราเป็นผู้ใหญ่นะใจเราต้องกว้างๆหน่อยแล้วเราก็อย่าติอะไรมากบางทีมาบ้านเขาเข้ามาครั้งแรกบางทีคิดนี่ฉันไม่ชอบสีบ้านเธอเลยหรือว่าอุ้ยนี่อันนี้เปลืองไฟจังเลยคือยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะถ้าลูกเราทำบ้านด้วยตัวเขาเองได้เนี่ยสิ่งที่เราทำเราไม่ใช่ตินะเราน่าจะมีความภูมิใจมากกว่าถ้าคนเราเนี่ยเขาเป็นลูกเราแล้วเราไปติเขาเรื่อยๆเนี่ย energy หรือว่าพลังงานของเราเนี่ยมันจะลดลงไปเลยละมาคิดแบบนี้นะเวลาทำงานเนี่ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะต้องไปสู้กับคนข้างนอกอะในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมาว่าสิ่งที่สำคัญในในการที่เราจะอยู่ในครอบครัวดีก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่นี่โชว์ก่อนโชว์เอ่ออะไรนะเทคโนโลยีของพี่คัดก่อนนะเพราะพี่คัดก็เป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีนะเรื่องเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะชอบอธิบายมาฟังพูดซะยาวเลยวันนี้เจ็บคออยากโชว์ตู้เย็น บ้านพี่คัดก็นั่งแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจนะที่จริงก็นัดกับพี่คัดมาเพราะอยากจะนั่งคุยกับพี่คัดด้วยแต่นี้วันนี้พี่คัดเขาก็ติดงานวันนี้ม้าก็เลยมาถล่มบ้านเขาซะเลยพาชาวเกษียณสำราญของม้ามาเดินดูซิว่าเป็นยังไงสังเกตไหมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะแต่ก่อนที่จะได้สีดำมันนี้บอกได้เลยนะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะสถาปนิกเขามาโบกเลยไหมเขามาโบกเลยนะเป็นสิบโบกอย่างนี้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 เพื่อจะมาได้ดำสีนี้ถ้าเข้ามาในนี้เนี่ยม้าจะรู้สึกว่าเลยนะว่าบ้านหลังนี้สีดำจริงนะแต่ว่าอยู่แล้วสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากเลยนะนี่เห็นไหมไม่ว่าพี่คัดจะอยู่ที่ไหนพี่คัดก็เป็นเด็กติดเกมนะรู้ป่ะบ้านของหนุ่มโสด คือมาบ้านหลังนี้เนี่ยนะม้าไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรเลยนะแต่ม้าจะเน้นเขาอย่างนึงคือเรื่องครัวม้านึกว่าครัวม้าม้าใหญ่แล้วนะบ้านพี่คัดใหญ่กว่าเห็นไหมบ้านพี่คัดใหญ่กว่าพี่โค้ดเห็นเปล่าเห็นเปล่าเดี๋ยวคราวหน้าม้าจะมาทำอาหารในครัวพี่คัดในเกษียณสำราญของม้ามั่งว่าทำอาหารในครัวแบบนี้จะต้องทำแบบไหนไม่ใช่ทำอาหารจีนอาจจะทำอาหารที่มันประเภทที่เรียกว่าเหมาะกับครัวเขาใช่ไหมทำสำหรับทำปาร์ตี้ทำอะไรบ้างอะไรประมาณอย่างนั้นนะเขาเป็นเครื่องอะไรนี่นะดูดควันเวลาทำอาหารเนี่ยเพราะว่าบางทีทำอาหารเนี่ยมันจะกลิ่นมันแรงมากเลยนะเวลาเราทอดปลาหรือทอดอะไรเนี่ยกลิ่นแรงสุดๆเลยนะนี่ไงพี่คัดเขาก็มีอันนี้นี่ไม่ให้กลิ่นมันออกนี่ไง เห็นไหมถ้ามาบ้านหลังนี้มาอยู่หลังเดียวนะมามีความสนุกสนานแล้วก็ถามหลายคนในช่างกล้องวันนี้นะก็บอกเขาเรียกเป็นบ้านของความฝันของเด็กหนุ่มอ่ะเด็กหนุ่มโสดอ่ะมีอาหารมีปาร์ตี้เล่นเกมอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมคือครบทุกอย่างสำหรับหนุ่มโสดอ่ะประมาณอย่างนั้นเลยนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาจะโชว์ความไฮเทคของพี่คัดคอยดูนะอ้าวเร็วหนึ่งสอง สาม เห็นไหมนี่ตึ๊ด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 อ่ะเปิดเพลง Five into the moon ถ้าเข้ามาบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกมีความเป็นปาร์ตี้เล็กๆอ่ะแม่ลูกก็มาคุยกันก็รู้สึกว่าผ่อนคลายถ้าเวลาจะคุยอะไรเรื่องที่มันยากๆเช่นคัดวันนี้นะมาอยากจะได้อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะมาก็จะมานั่งโต๊ะอันนั้นแล้วก็คุยคุยแบบธุรกิจได้ราบรื่นเลย <laughs> นี่ไงตู้เย็นตู้เย็น นี่ นี่ไม่น่าเปิดนะเนี่ยปิดดีกว่าอันนี้ห้ามดูอ้าวปิดไปเลยเตาอบเตาอะไรพวกนี้เขาเห็นไหมดี คือบ้านบ้านม้าเป็นคนที่ชอบห้องน้ำใหญ่ๆนะม้าว่า
ใหญ่กว่าบ้านผมอีกอะ
จริงเหรอ อาบน้ำไหม อาบน้ำแล้วเดี๋ยวแชมพูจะเข้าไหมเนี่ย เออมาสระผมด้วยแชมพู ขอรอลูกค้าเข้าเลยนะห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำเรามีแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีแชมพู แชมพูเข้ามาได้นะทำไมมาถึงผมยังดีอยู่ ตอนทำบ้านนี้กับพี่คัทมาก็บอกว่าเวลาเนี้ยมันเป็น new normal แล้วก็อีกอย่างนึงมันเป็นยุคของการที่อะไรที่เราไม่จำเป็นเราก็ไม่ควรจะมีเยอะนะห้องนอนเรานอนห้องเดียวใช่ไหมก็ใหญ่ไว้ก่อนว่าหลังจากกั้นห้องสองห้องสามห้องก็ค่อยๆมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคือบ้านเนี่ยไม่ต้องทำให้มันเสร็จในวันนี้ค่อยๆทำแล้วมันจะสนุกบ้านแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยบ้านพี่คัทก็อย่างเงี้ย เรียบๆง่ายๆตอนไปบ้านพี่โค้ดมากระโดดนอนเลยนะวันนี้มานอนมั้ง นี่ เตียงนี้ม้าไปซื้อกะเลือกกับพี่คัทนะ ลองนอนดูปวดหลังพี่คัทเป็นโรคปวดหลังลงทุนเรื่องที่นอนนี่สำคัญเลยนะก็ได้ที่นอนอันนี้มาถูกใจ นี่ไงอ้าวโชว์ความไฮเทคหน่อยบ้านนี้ก็ไฮเทคอีกแล้ว มีอะไรไฟเห็นไหม นี่ไงมีไฟนี่มีเพลง
ต้องต่อบลูทูธก่อนนะ
ต้องเสีย เขาบอกวัยรุ่นสมัยนี้ฟังไว้นะคนเกษียณสำราญนะนะถ้าเวลาลูกเราอยู่ห้องน้ำนานๆเนี่ยอย่าไปคิดว่าอะไรนี่ฟังเพลงแล้วอาบน้ำไปแล้วก็ คือบ้านหลังนี้พอทำแล้วนะถ้าคนแก่จะไม่เข้าใจแต่ถ้าบันเด็กปุ๊บโอ้โหรู้หมดเลย ไปปิดเลยนี่ไง ตู้เสื้อผ้าธรรมดาห้องนี้เป็น walk in closet แต่นี้เออพี่คัดจริงๆเขายังไม่ได้อยู่บ้านนี้จริงๆเลยเขายังไปอยู่กับ mama แล้วก็ยังรักกันนะนะคือเวลาออกมาอยู่ด้วยกันมันก็อยากจะอยู่ด้วยกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันอย่างคืนมันมีอะไรคุยกันใช่ไหมมีอะไรปรึกษากันเนี่ยมันก็เหมือนกับมันยังเป็นครอบครัวนะ วันนี้ม้าก็พาชาวเกษียณสำราญของม้าเนี่ยมาพบสองบ้านแล้วนะแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่นะมาเห็นลูกนะเดี๋ยวมีบ้านแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเนี่ยม้าก็มีความสุขแล้วก็บ้านไหนเกษียณสำราญไหนที่ลูกชายหรือว่าลูกๆแยกออกไปแล้วแล้วรู้สึกคิดถึงนะไม่ต้องรอวันไหนเราคิดถึงเขาเราก็มาเยี่ยมเขาเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะมีความสุขในการที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็มาเยี่ยมบ้านแบบนี้เหมือนกับ mama นะวันนี้ม้าก็ bye bye ไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ม้าไว้คราวหน้าม้าจะพาไปไหนอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านลูกไปบ้านไหนก็เวลาติดตามนะวันนี้ bye bye ไปก่อนไปแล้ว